ขึ้น
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินกุ้งกระทะค่ะ มีกุ้ง เอ่อไก่ค่ะเบิ่งกำลังจุดจั่วเลยจ้ะ มานั่งมานั่งกินกับหมูค่ะ กินกันสองคนจ้ะว่ามันกินกันสิบคน กินกุ้งถ้วยกุ้งบ่จ้ะ กุ้งเด้งๆกรอบๆจ้ะ มาเด้อจ้า สวัสดีท่านผู้ชมเนี่ยหมด
สวัสดีค่ะ
มาจ้ะมาค่ะ มากินนำกันค่ะ อืม เบิ่งถ้วยน้ำจิ้มเขา
น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆด้วยจ้า
กำลังเดือดจ้ะ ไฟแรงขนาด เอายัง อ๋อ เห็นบ่จ้ะกุ้ง
เดือดคักเลยด้วย
ติดกระทะเลยบัดนี้จ้ะ แข็งดีปะยัง มาได้จ้ะ มากินนำกันจ้า แซ่บๆค่ะ โอ้ยเปื่อยเบิดแล้วพี่ โอ้เอาเนี่ยคนมักกินเปื่อย คนมักกินผักเปื่อยค่ะ <laughs> เอาหน้าเครื่องนึงก่อนเนาะจ้ะ หามุมได้ซ้ำนี่จ้ะ เปลี่ยนไปสิบกว่ารอบแล้วค่ะ <laughs> เปลี่ยนกล้องหลายจนจะอิ่ม โอ้จ้ะ ควนควันเลยจ้ะ เอาจ้ะ อืม
ไก่นุ่มมากเลยค่ะ
แซ่บแบบว่าไม่ต้องเว่ากันเลยจ้ะ น้ำยังไม่อีกครึ่งหน่อย น้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มของพันท้ายเนาะและสิงจ้ะ แซ่บอยู่ค่ะ เอาขวดไหมเพิ่นเบิ่งเนี่ย นี่จ้ะ ยี่ห้อนี้แซ่บอยู่ด้วยค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดก็เติมพริกเติมกระเทียมแล้วแต่เฮาค่ะ แต่ว่ารสชาติเพิ่นได้แล้ว ไปกับโพดอ่อน กุ้งตัวใหญ่ใหญ่ค่ะสะอ่อนค่ะ โลละหกร้อยรูถ้าบ้านเฮาค่ะสิประมาณ สามร้อยเนาะ
สามร้อย
เครื่องต่อเครื่องเนาะ
สามร้อย
เอายัง
กระดาษทิชชู่
ค้าตะเว้ากับอิ่มแล้วจ้ะ <laughs> ขาปรับกล้อง ปรับไปปรับมา อิ่ม
มาตัดออก
ดับอีกแล้วหมดไฟไฟตัดดีดีจะหมอเนี่ย มันตัดของมันเองโดยอัตโนมัตินะคะ
ถ้าไฟมา สั่งไปปรับระบบไฟสองระบบ
ตับอัตอัตโนอัตโนมัติ โอ้ยกุ้งเด้งดีค่ะค่ะ ตัวบางไง โอ้โอ้โอ้ บ่ได้หมักไก่ให้เบิ่งแล้วจ้ะได้จากสูตรสูตรมาจาก YouTube ละค่ะ ปรับจังไหนก็บ่คักเนาะค่ะกล้อง <laughs> เบิ่งหมู่กินรถนะจ๊ะ
ถ้าแห้งๆจะแซ่บเลย อันเนี้ย โอ้แต่กุ้ง กุ้งแห้งไปแล้ว
กุ้งแห้งก็แซ่บเด้อ ถ้วยตักน้ำซุปกัน <laughs> บ้านๆนี่หลีจ้ากินแบบบ้านๆค่ะ หนาวๆอากาศหนาวๆจังซี่ต้องกินหมูกระทะเนี่ยล่ะแม่นมันละค่ะ ถือกันละ กุ้งลงให้เบิ่งอีกแล้วเอ้ย ผู้ใดกินกุ้งน้ำแช่น้ำปลาเนาะตัวใหญ่ๆสิเนาะ แต่นี่บ่ค่อยเก่งค่ะกินกินของดิบบ่ค่อยเก่งค่ะ กินได้กุ้งฝอย <laughs> แซลมอนอย่างนี้ได้อยู่ค่ะ จะเห็นตัวใหญ่สิกินบ่ได้ค่ะย่าน เห็นเพิ่นกินหลายช่องอยู่ค่ะเป็นนั่นนั่นแฟนคลับเขาเจ้าหลายช่องอยู่เห็นเพิ่นกินโอ้สะอวดน้ำเพิ่นกุ้งตัวใหญ่บวยเอาบวยเอาอันกุ้งอันนั้นเนาะกุ้งแช่น้ำปลาเนาะ กุ้งราดบักพริกอันนั้น ขึ้นฉ่ายแซ่บคักค่ะ ผักย้ำนี่กำลังถือค่ะ แปดสิบลู เก้าสิบลู สุดยอดเลยจ้ะ อืม
ลองจิ้มอันนี้ดู อืม
โอ้บ่ไหว เฮ็ดพูด
โอ้โหฟันออกเลย
ฮะ มึงก็ใส่คักใส่เนี่ย ต้มน้ำจ้ะจุ่มน้ำต้มน้ำ สะอ่อนกุ้งจ้ะถือคัก สามร้อยบาทถ้ามันเปรียบบ้านเฮานี่บ้านเฮาบ่ได้โตใหญ่ปานนี้เด้จ้ะ กินกันสองคนเบิ่งดูจ้ะ ไก่ หมาก กุ้งปลาหมึกบ่มีค่ะมื้อนี้ปลาหมึกเขาบ่ขายค่ะ โอ้ยไก่แห้งค่ะค่ะ สุกดีเป็นยัง โอ้เอาหัวกุ้งไม่เพิ่นเบิ่งในหมด เบิ่งหัวกุ้งค่ะ นำเสนอค่ะ
แซ่บมาก
หัวกุ้งสามโลค่ะ มาเด้อจ้า อืม กรอบค่ะค่ะ เดือดคักเนาะเดือดดีไปเนี่ย เสียงยังล่ะ โอ้น้ำมันนี่แห้งกระเดือด เสียงน้ำมันนั้นเดือด น้ำช่องว่าง
เผ็ดเหลือเกิน เริ่มงวดแล้วนะ
อืม หลังเปื่อยดี ผักก็มีผักกาดขาวค่ะเห็ด ข้าวโพดอ่อน มอคคอรี่ นี่จ้ะ
อืม อันนี้ขึ้นก็คือ
กุ้งเด้งดีดีจ้ะกุ้งน่ะ ตัวใหญ่แต่บ่เหนียวเด้อจ้ะ โอ้ยอยากให้เขาเจ้ามาเฮ็ดอันคลิปอัน หยังก็กุ้งแช่น้ำปลาเด้งๆราดพริกอยู่เนาะเขาเอาแบบลวกเอาเลยจ้ะ รอบหน้าก่อนเด้อค่ะ หอมขึ้นช่ายค่ะ
เพิ่นเอาเห็ดมาลงครั้งนี้ให้ ตักขึ้น เยอะมากเลย
อ๋อมันทั้งลุ่มเป็นเละเบิดแล้วว่ะ เห็ดอ่ะ คุณ เห็ดบ่เลยหัวใช้เท่า
หัวใจเท้าเละหมดเลย
เออมันเปื่อยนั่นแหละ
มันก็จะละลาย ตักมันออก เอาไก่มาเลย
ก้านมันบ่ใส่ก้าน ขึ้นช่ายหอมดี ที่เป็นนาที
ได้ยินเสียงเข้าจะซอกห้องน้ำ
ห้องติดบันไดค่ะ ได้ยินเสียงคนยางบ่คะ หัวไชเท้า ตักออกมาไว้ก่อนจะกินบ่ได้ค่ะ มีเนมเมนูดีอย่างนี้ ใส่ปลา หัวไชเท้าแห้งเปื่อยแห้งหวานจ้ะ แซ่บครับ กุ้ง สะอ่อนน้ำบ่จ้ากุ้งนี่ เอากินโชว์ตัวสุดท้ายจ้ะ เอากุ้งมาโซ่เพื่อนแน่ตัวสุดท้าย อิ่มแล้วจ้ะ ขาตาเบ้าหลาย อิ่มแล้วค่ะ
กุ้งซีฟู้ดแซ่บ
แค่นี้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ
ๆสวัสดีค่ะ